ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวสารและการแจ้งเตือนใหม่ๆ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว Tecno pop 2F นะครับ นี่นะครับ ไปดูกันเลย เดี๋ยวผมเพิ่มแสงก่อน นี่นะครับ Tecno pop 2F หน้าจอไหลลื่นมากเลยครับ เดี๋ยวเข้าไปดูการตั้งค่าก่อน สามารถเปลี่ยนธีมได้นะครับ ตรงนี้นี่ เดี๋ยวออกให้ดูก่อนครับ มีลายนิ้วมือนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ แค่ทดสอบนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นี่ เดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับ มาเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ นี่นะครับมาแล้ว เอาใหม่นะครับ จะช้านิดนึงนะครับ เดี๋ยวแบบเปิดจอดู นี่นะครับ สแกนนิ้ว มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ สแกนหน้าก็มีนะครับ เดี๋ยวผมขอลบลายนิ้วมือก่อน ผมจะสแกนหน้าให้ดูนะครับ ลงทะเบียน ดำเนินการต่อ ลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะครับ ดูนะครับ มาแล้วนะครับ เครื่องนี้จะไม่ได้เร็วมาก ได้นะครับ สแกนหน้า ถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยกับราคา 1,900 เดี๋ยวผมขอลบก่อนนะครับ มาดูความลื่นไหลของ Facebook นะครับ ไม่ใช่ Facebook Lite นะ Facebook ตัวเต็มเลย ว่าจะลื่นขนาดไหน ก็ไม่ได้ลื่นมากนะครับ ยังมีหน่วงๆบ้าง นะคะ เท่านี้จะเอาลื่นเลยก็ไม่ได้ครับ เครื่องนี้มีอยู่3เกมนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้สัก1เกม แต่เกมไม่หนักนะครับ ไม่ครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ
ต้องเอาไม้ครับด้วยนะเนี่ย
เดี๋ยวรอโหลดก่อนนะครับ คลิปนี้อาจจะไป10นาทีก็ได้นะครับ
พี่กล่องไอโฟนนะ โอ้โหเองแล้วด้วย
มาแล้วนะครับ
พี่เล่นเซิร์ฟมันสองนะเซิร์ฟมันสองสองนั่น
สว่างเกินไปไหมครับ เท่านี้กำลังพอดี เครื่องนี้จะให้แรมมาอยู่ที่1 รอม16นะครับ นี่นะครับ ข้างหลังมัน กล้องมีตัวเดียวนะครับ 13 ล้านพิกเซล มันจะเหมือนมีอยู่กล้องมีอยู่2ตัวคล้ายๆนะครับ ขอประทานอภัยเรื่องเสียงรบกวนหน่อยนะครับ เพราะว่าแม่ผมน่ะ ชอบพูด โหลดนานเลยครับเครื่องนี้ เพราะว่าเครื่องนี้ใช้ CPU ที่ด้อยหน่อยนะครับ
ดอยอะไร
นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นโหมด Survival นะครับ จะเป็นแหลกๆแบบนี้นะครับ นี่ เจ้าของเครื่องเขาโกงหรือเปล่านะครับ เขาไม่น่าจะใช้ชุดได้นะครับ แบบนี้นี่ เขาต้องเล่นนานมากกว่าจะได้ชุดเกราะเพชรมานี่ ใช่ไหมนะครับ
ก็ครับ ก็ปรับเป็นอมตะนะ
เครื่องนี้จะเป็นแหลกๆเลยนะครับ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับ แหลกๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ไปดูชื่อรุ่นนะครับ อุ้ยกดผิดนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์ Tecno นะครับ B1F ชื่ออุปกรณ์ Tecno Pop 2F นะครับ Android เป็นเวอร์ชัน 8.1.0 Oreo Go Edition นะครับ เดี๋ยวทำให้ดู นี่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ แล้วมีระบบอัจฉริยะด้วยนะครับ double แตะเพื่อปลุกใช่ไหมครับ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ นี่ double แตะแบบนี้นะครับ อู้เจ๋งนะครับ เครื่องนี้1,900ได้ทั้งสแกนนิ้วสแกนหน้า วันนี้เราจะจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ